สิบ ปี บนถนนดนตรีสายฮิปฮอป สิบ ปีที่ทุกคนการันตีได้ว่านี่คือตัวจริงของจริง สิบ ปีที่ฮิปฮอปไทยตัวพ่อได้เวลาเตรียมบุกกระชับทุกพื้นที่ Honda Scoopy i Presents V ThaiTay Ten Concert ใหญ่รูปแบบใหม่ฉลองครบรอบ สิบ ปีฮิปฮอปอันดับหนึ่งในเมืองไทย มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ครั้งสำคัญ ครั้งเดียวเท่านั้นของ Thaitanium นัดรวมพลพรรคชาวฮิปฮอปพร้อมพบ special guest มากที่สุดครั้งแรกในรอบทศวรรษ เจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมศกนี้ ณ Impact Exhibition Hall หนึ่ง บัตรราคา แปดร้อย หนึ่งพัน บาท และบัตร วี ไอ พี ราคา สองพัน บาท พร้อมสิทธิพิเศษ รับผ้าขนหนู ThaiTay Ten Limited Edition และ สองร้อย คนแรกเท่านั้น รับเสื้อยืดไนกี้ เริ่มจำหน่ายบัตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่ Thaiticketmajor ทุกสาขา โปรโมชั่นพิเศษวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กันยา เพียงนำกุญแจรถจักรยานยนต์ Honda มาที่บูธของ Thaiticketmajor ทุกสาขา แลกรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมสนับสนุนโดย ไอ ดี โอ Condo Nike Sportswear iMobile